สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีท่านว่าที่ร้อยตรีปัณวิทย์เด่นสุมิตรนะครับ รองคณบดีคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพมหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติ แล้วก็ต้องสวัสดีคณาจารย์ของคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพทุกท่านด้วยนะครับ กับผมนายบุญญามีนตามหามะนะครับ เป็นอดีตนักศึกษาที่จบจากพละเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ประกอบอาชีพเป็นเทรนเนอร์ที่ฟิตเนส Golden Golf and Sport ครับประจำอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องขออภัยอาจารย์ทุกท่านด้วยนะครับ เพราะว่าผมพูดภาษาทางการไม่ค่อยเป็นนะครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตขอโอกาสนี้นะครับ พูดถึงเหมือนผมเป็นรุ่นพี่จะฝากถึงรุ่นน้องที่จะเข้ามาใหม่นะครับพี่จบจากพละพี่จบปี 59 ครับ 2559 พี่เข้าปี 1 รหัสที่ 56 นะครับ ตอนนี้ก็หลายปีมาแล้ว โอเค ต่อไปพี่จะเล่าถึงประสบการณ์ของพี่ที่ผ่านมานะครับ ว่าทำไมถึงเลือกเรียนคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพ ปีแรกอะพี่ก็สมัครคณะศึกษาศาสตร์นะครับ ที่จะเป็นครูเหมือนคนส่วนมากนะครับ พี่เชื่อว่าคนที่สมัครก็อยากเป็นครูแต่ว่าพี่ที่พี่สมัครเป็นครู เพราะว่าด้วยพ่อแม่พี่อะความฝันของพ่อแม่อยากให้ลูกเป็นครู พี่ก็เลยลองสมัครดู ปรากฏว่าโชคไม่ติดนะครับแผ่วไป พี่ก็เลยศึกษาศึกษาไปศึกษามาก็รู้สึกว่าวิทยาศาสตร์การกีฬาก็เป็นคณะที่กำลังบูมณตอนนั้นนะครับกำลังบูมพี่ก็เลยลองสมัครดู พอพี่สมัครอ่ะพี่รู้สึกว่าวิทยาศาสตร์การกีฬามีอะไรให้เราแบบเรียนรู้ได้เยอะกว่าศึกษาศาสตร์พี่ไม่ได้บอกว่าศึกษาศาสตร์ไม่ดีนะ แต่พี่อยากจะบอกว่าคณะวิทยาศาสตร์การกีฬามันไปได้หลายทางนะครับ อย่างเช่นบางคนนะของรุ่นพี่จะทำงานเกี่ยวกับโรงแรมก็ทำงานได้นะครับ อยู่ตาม sport club ที่โรงแรม หรือไม่ก็บางคนก็ไปเป็นโค้ชของสโมสรอะไรเงี้ย ไปเป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬาดูแลเกี่ยวกับสโมสรนักกีฬาต่างๆ อะไรประมาณนี้ ซึ่งแต่ก่อนตอนที่พี่เรียนพี่ก็เคยเป็นนะครับเป็นทีมแพทย์นะครับ ทีมนวดของทีมยะลายูไนเต็ดนะครับ อยู่ที่ยะลาแหละครับพี่ก็เคยเป็น แล้วก็ไปตัดสินกีฬาไปนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยครับ ก็รู้สึกว่าให้คณะวิทยาศาสตร์กีฬาแบบน่าสนใจเป็นอะไรที่ใหม่ แล้วก็มีอะไรที่แบบให้เราได้เรียนรู้ได้ตลอดเวลาแล้วไปได้หลาย ๆ ทาง พี่ก็เลยอยากเรียน สุดท้ายนี้นะครับพี่อยากจะฝากน้องๆนะน้องๆคนไหนที่สนใจ อยากจะมาทำงานเกี่ยวกับเทรนเนอร์นะฮะสิ่งที่ต้องเตรียมตัวก็คือ 1 ต้องเก่งเรื่อง anatomy หรือว่า weight training นะ ต้องเก่งเพราะว่าเราต้องเอาวิชาความรู้นี้ไป train ลูกค้าของเรา 2 ก็คือ การสอนคลาส สอนคลาสก็จะแบ่งเป็น2 part นะครับสตูดิโอกับห้อง dance นะครับห้อง dance จะแบ่งเป็นพวก body combat body pump Zumba อะไรอย่างเงี้ยที่เกี่ยวกับดนตรีเอามาประกอบเป็นเสียงเพลงอ่ะแล้วก็ นำลูกค้าออกกำลังกายได้ ส่วนที่2ก็จะเป็นพวก ห้องไม้นะครับจะเป็นโยคะ fly หรือว่าโยคะธรรมดาหรือว่าพิลาทิสนะครับใครที่เก่งสอนได้นี่ก็ สามารถนะครับ สามารถสอนได้สามารถเป็นเทรนเนอร์ได้นะครับ แล้วท้ายที่สุดพี่อยากจะฝากบอกน้องๆว่าฮะ ทำทุกอย่างที่อาจารย์พยายามป้อนให้เรานะ คือต่อให้เราไม่ชอบก็ลองทำก่อน เชื่อเถอะลองทำให้ดีที่สุดเผื่อว่าเราจะเจอหนทางที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้แหละที่เรา มันใช่สำหรับเรานะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะ โชคดีน้องๆทุกคน See you.